โจณัฐวุฒิชมตะวันฉายเก่ง แต่จะชนะเขาไม่ใช่ง่ายๆ
ที่ ONE เขาติดต่อมาให้ชกกับตะวันฉายเหรอครับมีเวลานะมัน speed ทันได้นะก็เลยตอบรับไปเลยในสายตาที่ผมมองตะวันฉายแล้วเก่งมากนะครับเขาพัฒนาตัวได้เร็วมากและหลายคนมองว่าผมเป็นรองตะวันฉายมันก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นหรือกดดัน
ก่อนที่โจณัฐวุฒิจะปะทะกับตะวันฉาย ผมเองก็เคยดูโจเนี่ยต่อสู้มาหลายครั้ง แต่ว่าไม่เคยเห็นเขาพูดมาก่อน ไม่เคยได้ยินสำเนียงการพูดของเขามาก่อนเลย นี่เป็นคลิปแรกเลยที่เราจะได้ยินวิธีพูดของเขาว่าเขาพูดจายังไงน้ำเสียงยังไง คือนักสู้เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเขาเตะต่อย เห็นภาษาร่างกาย แต่ไม่ได้ยินเสียงเขาเลย นอกจาก S S H ใช่ไหมฟังดูหลังจากที่เขารู้ข่าวว่าเขาจะต้องปะทะกับตะวันฉาย หลังจากที่เขารู้ว่าซุปเปอร์บอลมีอาการบาดเจ็บจนต้องยกเลิกไป ตัวแทนคือเขา เขาคิดยังไงบ้าง
เราก็ซ้อมมาตลอดเราซ้อมมาดีออกกำลังกายดีทุกวันเลยครับมาระยะหนึ่งแล้วมีเวลานะมัน speed ทันได้นะเราร่างกายเราก็ไม่ได้แย่ด้วยนะร่างกายเราดีด้วยก็เลยตอบรับไปเลยครับก็เคยชกลุมพินีมาก่อนครับ2006 2007 ช่วงนั้นนะมันไม่ได้ชกเป็นคู่สำคัญจะว่าน่าเหลือเชื่อก็ได้นะเรามีความสุขกับการทำงานอย่างอื่นด้วยแล้วก็ซ้อมมวยไปด้วยจากชกไฟสุดท้ายก็ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมตลอดครับผมพักผ่อนทำงานพักผ่อนแล้วก็ซ้อมมวยด้วยสนุกสนานกับชีวิตเหมือนเดิมนะครับคือเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีทำงานเสร็จปั๊บผมก็จะเข้ายิมซ้อมก่อนในวงการมวยไทยน่ะมันไม่มีใครไม่อยากดูคู่ตะวันฉายกับซูเปอร์บอลอยู่แล้วครับทุกคนอยากดูทุกคนรอตอนที่ซูเปอร์บอลถอนชกเหรอครับตอนที่เขาหาเราใครจะมาเป็นคู่ต่อสู้คนใหม่ใครมันจะมาตอบรับในเวลาที่รวดเร็วกระทันหันแบบนี้ตอนนั้นที่ ONE เขาติดต่อมาให้ชกกับตะวันฉายเหรอครับด้วยความที่เราก็ซ้อมมาตลอดเราซ้อมมาดีออกกำลังกายดีทุกวันเลยครับมาระยะหนึ่งแล้วมีเวลานะมัน speed ทันได้นะก็เลยตอบรับไปเลยครับในสายตาที่ผมมองตะวันฉายแล้วเก่งมากนะครับเขาพัฒนาตัวได้เร็วมากไฟที่แล้วโอ้เขาชกทำได้ดีมากเลยครับเขารู้จุดอ่อนคู่ต่อสู้นะแล้วเขาย้ำไปที่เดิม แผนมีการวางแผนการชกที่ดี15 เดือนครับระหว่างนั้นเหรอขับรถเที่ยวรอบอเมริกาบ้างปีนเขาทำอะไรเสี่ยงตายเสี่ยงตายหน่อยแล้วก็ใช้ชีวิตสนุกสนานมากครับหยุดประมาณแค่2 เดือนเองครับต้นปีหลังจากนั้นก็ซ้อมมาตลอดเท่าที่รู้มาเหมือนมีคนบอกว่าทุกคนปฏิเสธหมดเลยนะที่วันติดต่อไปนะ ต้องขึ้นไปบนเวทีก่อนแล้วจะเห็นเราก็มีเหมือนเดิมนะมีหมัดมีเตะมีอะไรเราชกคิกบ็อกซิ่งมาเยอะกว่า มันแล้วแต่จังหวะแล้วก็ทุกคนมีโอกาส 50-50 ทั้งหมดทั้งแพ้และชนะเวลาซ้อมดีนานกว่านี้มันดีกว่าเดิมแน่นอนครับหมัดดีนะครับแล้วก็ทุกคนรู้อยู่แล้วเขาเตะซ้ายหนักมากครับเก่งมากๆครับน้องคนนี้เขาเป็นแชมป์มวยไทยนะเขาถนัดมวยไทยมากกว่าคิกบ็อกซิ่งแต่มัน เป็นไปได้ทั้งหมดเลยครับทั้งสั้นทั้งยาวอยู่ที่จังหวะบนเวทีนะพูดตอนนี้ผมว่ามันลำบากถ้าจะมองคนเขายังมองว่าตะวันฉายเหนือกว่าเพราะว่าผลงานเขาดีมากและหลายคนมองว่าผมเป็นรองตะวันฉายมันก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นหรือกดดันหรืออะไรหรอกครับมันใจไม่มีหรอกครับไปชกไปทำหน้าที่ของเรามันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าคู่ชกจะเป็นใครอยู่ช่วงไหนเรามองว่าเรามีโอกาสชนะได้ทุกคนมันมีจุดเด่นของตัวเองหมดแล้วครับ มันอยู่ที่ว่าจังหวะการล้างเวทีไปนานเป็นปีมันก็ ไม่เกี่ยวเลยครับไม่ได้ทำให้ผลงานมันแย่หรืออยู่ที่การซ้อมถ้าจะซ้อมดียังไงมันก็ออกมาดีแน่นอนสนุกตื่นเต้นแน่นอนครับไม่ใช่ง่ายๆแน่
จริงคู่นี้เป็นคู่ที่เดายากมากจริงๆ โจณัฐวุฒิเองก็ผ่านเสือสิงห์กระทิงแรดมาเยอะมาก ประสบการณ์สูงมาก เจอมาหมดแล้วคนเก่งๆ จิงกิสอาลาซอฟเปโตรเซียน ริเกียน และอีกคับข้างที่เขาเจอมาเยอะมาก ส่วนตะวันฉายก็ช่วงนี้กำลังพีค อีกไม่กี่วันแล้ว คุณคิดยังไง โจณัฐวุฒิหรือตะวันฉายอีกทีหนึ่ง และนี่คือคนเก่งอยู่เต็ม